สวัสดีครับ กลับมาพบกับเพชรชี้ทางพยากรณ์อีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้มาเล่าเรื่องกรรมตามสัญญานะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า แม้นเราจะมีอิทธิฤทธิ์มาก แต่มี4ประการที่ท่านไม่สามารถทำได้นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรื่องของกรรม ท่านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ใครสร้างกรรมเอาไว้ไม่มีใครรับแทนได้ คนนั้นต้องรับเอง นะครับ ตามที่ได้โพสต์ไป ซึ่ง ส่วนตัวเคยประสบเหตุการณ์จริงกับ คำกล่าว พุทธพจน์ คำนี้ เดี๋ยวเราให้ฟังว่าเป็นยังไงกัน กล่าวคือ ช่วง เมื่อ ไม่กี่ปี ที่ผ่านมา ตอนนั้นประมาณต้นเดือนธันวาคม จำได้ว่า ทุ่มกว่าๆช่วงนั้นทานอาหารเย็นเสร็จแล้วกำลังนั่งฟังเพลงทานข้าวเสร็จฟังเพลงเพลินๆอยู่ พระแม่อุมาท่านเสด็จมา วันนั้น ท่านใส่ชุดสีชมพู เสด็จไม่มีแสงไม่มีอะไรนะรอบนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เหมือนคนเดินมาปกติเลยแต่ว่าขี่สิงโต ท่านเตือนว่าท่านพูดขึ้นว่า คืนนี้อย่าเพิ่งนอน ระวังตัวไว้กรรมเก่ากำลังจะส่งผล ตกใจครั้งแรกที่ท่านเสด็จมาเอง เพราะปกติแล้วจะเป็นเสียงมาเตือนหรือเป็นอะไรอย่างอื่นแต่นี่คือท่านเสด็จมาเองเสด็จมาให้เห็นเองแสดงว่าต้องเป็นเรื่องสำคัญ และตกใจครั้งที่สองคือ ท่านบอกว่ากรรมเก่ากำลังจะส่งผล ซึ่ง ถึงขนาดท่านมาเตือนเองนี่ มันต้องเป็นมหันตภัยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแน่ ถึงขนาดท่านต้องมาเตือนเอง พอตั้งสติได้สักพักก็เลยถามท่านไปกลับไปว่า แม่ช่วยระงับกรรมนี้ได้หรือไม่ ท่านตอบว่าไม่ได้ พอท่านตอบว่าไม่ได้แค่นั้น สมองนี่วิ่งแล่นประมวลผลเลย ไม่รับ เอาไงดี ต้องหาทางเลี่ยง ทำไง ทำน้ำมนต์ เสกแผ่นทอง เลี่ยง ไม่รับ เทวดาท่านมีฤทธิ์มาก เพียงแค่เราคิดชั่วครู่ยังคิดไม่จบเสร็จเลย ท่านก็กล่าวต่อว่า ถ้าไม่รับกรรมจะไม่สิ้นสุด แล้วปีหน้าดวงจะไม่เปิด เอาแล้วไง ไม่ให้เลี่ยง ให้รับ เอาไงดี แล้วท่านก็กล่าวต่ออีกว่า แต่บุญที่เคยทำไว้ จะช่วยลดเหลือน้อยกว่าครึ่ง ถึงขนาดท่านมาเตือนแล้วท่านพูดอย่างนี้ อ้าว รับก็รับ ลองดูว่าจะเป็นยังไง พอคิดในใจเสร็จแค่นั้น ท่านก็หายไป ก็คิดว่ามันจะเป็นทางใดได้บ้างที่จะเกิดเรื่อง แล้วก็รีบไปบอกคุณแม่ บอกคุณแม่ว่าพระแม่อุมาท่านมาเตือน มีนิมิตมาเตือนว่า คืนนี้อย่าเพิ่งนอนจะมีเรื่อง ก็เตรียมตัวกัน สองแม่ลูกเตรียมตัวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่ามันมีเรื่องจริงๆ ตอนตีสี่ 40กว่า 40 นาทีกว่าๆ มีคนพยายามจะพังกระจกร้านเข้ามา คือเราไม่ได้เอา เขาเรียกอะไรนะ ประตูเลื่อนนะ ไม่ได้ปิดประตูเลื่อนจนสนิท มันก็มี แต่เอาจนลงข้างล่างแต่ไม่ได้ล็อก หรือดันขึ้นได้ แล้วเขาก็พังข้างล่างนะ เพื่อที่จะเข้ามาข้างใน พอดีว่าเรายังไม่นอนไง เราก็เลยได้ยินเสียงก็เปิดไฟ แล้วก็รีบแจ้งตำรวจ แล้วก็ขู่ว่าเราแจ้งตำรวจแล้วนะ ให้เขาตกใจหนีไป เนาะ ตำรวจก็เหมือนเดิม เหมือนในหนังเลย มาช้า ครึ่งชั่วโมงกว่าจะมา มาถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไป แล้วบอกพรุ่งนี้ไปคุย มีแค่นี้เหรอ ช่างตำรวจเขา ก็ ปิดล็อกแล้วก็ตอนเช้าก็มาดู เพราะมัน เกือบตีห้ามันง่วงดูอะไรไม่ละเอียดเท่าไหร่ แต่ก็ถ่ายไปบ้างถ่ายรูปไว้อยู่ เราก็เลยลงมาดูก็เห็นว่าเป็นกระจกส่วนข้างล่างของประตูที่มันแตก นะครับ ต้องเปลี่ยน ก็คือกลายเป็นว่ากรรม บุญที่เราช่วยไว้น่ะ ลดกรรมมาได้ จากที่เป็นอาจจะเป็นเรื่องในของเรื่องสุขภาพหรืออุบัติเหตุหรืออะไรกลายเป็นว่าเราต้องเสียเงิน ก็ถือว่าโชคดีมาก แค่เสียเป็นแค่ก็คือเสียเงินเสียทองแทน ก็คือเสียเงินใหญ่ ต้องเปลี่ยนกระจก ก็โทรติดต่อช่างอะไรมาเรียบร้อยช่างก็ถามเอายังไงสีเขียวไหม เหมือนเซเว่นเขาบอกอย่างเงี้ย ก็ถามเท่าไหร่ 2,500 ก็คือต้องเปลี่ยนตรงนี้ 2,500 เป็นเขาเรียกฟาดเคราะห์เนาะ คนโบราณจะเรียกฟาดเคราะห์ก็คือ ไม่โดนอย่างอื่นแต่เป็นเสียเงินแทน ฟาดเคราะห์ไป มันมีเรื่องต่ออีกหน่อยคือตอนที่เปลี่ยนกระจกเนี่ย ช่างเขาก็ถอด ประตูออกมา มันเป็นประตูเลื่อน แล้วเขาก็ เอากระจกออกมาจากโครงประตู แล้วเขาก็บอกว่าข้างบนเนี่ยมันยังดีเพราะมันแตกแค่ข้างล่างแตกประมาณ 35% อีก 65 มันยังใช้ได้ก็คือส่วนข้างบนมันยังใช้ได้อยู่เพราะว่าประตูบานเลื่อนมันปิดไว้ ก็เขาก็เลยเสนอว่าเขาจะกรีดกระจก ตรงส่วนที่ดีสามารถเอามาใส่จุดอื่นที่จะทำเสริมขึ้นได้ แล้วก็เห็นว่าก็ดีนะมันยังใช้ได้งานได้ก็ตกลงตามนั้นเขาก็เลยถอดแล้วก็เอาไปวางพิงไว้ตรงผนังซึ่งบอกว่าผนังตรงนี้เป็น เขาทำหน้าบ้านเป็นผนังหน้าบ้าน แล้วมันเป็นจุด ที่ลมไม่ผ่าน เพราะลมมันจะผ่านด้านข้างแล้วมันจะพัด โดนกำแพงโดนกำแพงของตึก โดนผนังตึกโดนกำแพงแล้วจะไล่แล้วจะ ผ่านออกมาไม่โดนจุดที่กระจกวางอยู่ แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ วางกระจกไปได้สักพัก พอตกลงคุยกันว่าอะไรนะเราจะเอากระจกไปใช้ต่อไอ้กระจกที่ตัวนั้นน่ะกระจกประตู ลมพัดมาอย่างแรง พัดกระจกมาครั้งเดียวพัดกระจกล้มแตกละเอียดละเอียดเลยนะ ทั้งแผ่นน่ะละเอียด ไม่เป็นเศษใหญ่นะเป็นเศษเล็กเศษย่อย คือกรรมเขาไม่ยอม ว่า ถ้าจะเสียตรงนี้แล้วให้เอาไปใช้อะไรต่อก็ยังไม่ได้ ปกติกระจกมันล้มแตกก็อาจจะมีบางส่วนที่ยังเป็นชิ้นใหญ่แต่นี่คือไม่เป็นชิ้นเล็กเท่ากันหมดเลยละเอียดหมดไปหมดเลยก็คือเอาอะไรมาใช้ต่อไม่ได้ <laughs> อึ้งกันกับช่างเลย ว่า ก็เลยพูดขึ้นว่าสงสัยเขาไม่อยากให้ใช้ นี่คือว่าเลี่ยงไม่ได้จริงๆแล้วไม่สามารถ คือถ้าต้องเสียคือต้องเสียจริงๆไม่สามารถนำอะไรกลับมาใช้ได้เลยคือเสียไปทั้งแผ่นเลย ก็เลยโอ้กรรมเข้ามาอย่างนี้นี่เองเลี่ยงไม่ได้ และใช้ต่อไม่ได้ คือถ้าจะเสียมันต้องเสียทั้งหมด พอเปลี่ยนเสร็จอะไรเรียบร้อยก็ ปีใหม่ก็ไปไหว้พระแล้วก็ทำบุญบริจาคโลงศพ นะครับแล้วก็มีพิมพ์บทสวดมนต์แจก เสริม เพราะว่า ฟาดเคราะห์ไปแล้วเราก็ต้องทำบุญรับโชค จะเป็นเห็นว่าเรื่องนี้เป็นข้อเตือนใจได้ดีมากนะครับว่าไม่มีใครสามารถรับกรรมให้เราได้ ไม่มีวิธีการใดที่สามารถแก้กรรมได้ ทำไม่ได้ นะครับมีแต่ผลบุญของเราจริงๆที่มีผลบุญที่เราเคยสร้างมา ที่จะช่วยเหลือเราเอง เมื่อถึงเวลากรรมส่งผล ทั่วฟ้าจบดินไม่มีใครช่วยคุณได้นะครับ ดังนั้นให้เร่งสร้างบุญไว้เถิด และเพราะเราไม่รู้ว่า บุญกับบาปที่เราเคยทำไว้เนี่ย สิ่งใดจะมีพลังมากกว่า และส่งผลก่อน นะครับ นี่ขนาดเป็นพระแม่อุมาท่านมาเตือนท่านมาช่วยเอง <laughs> ท่านยังบอกเองเลยว่าช่วยไม่ได้ นะครับไม่มีใครช่วยได้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าไปฟังใครมาบอกว่าสามารถแก้กรรมได้ ลดกรรมได้ ทำไม่ได้ครับ เป็นแค่คำคุย สุดท้ายเขาก็จะบอกให้ไปทำบุญเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น คุณก็ไปทำบุญดีกว่าไหมไม่ต้องผ่านตรงจุดนี้ นี่ขนาดว่าตอนนั้นคือ จะทำน้ำมนต์จะทำแผ่นทอง ท่านยังบอกว่าถ้าไม่รับก็ มันไม่จบ กรรมเขาจะยังรอเขายังรอที่จะส่งผลอยู่ คือเราจะมีแผ่นทอง ซื้อเป็นห่อไว้เลยเป็น10แผ่นนะเตรียมไว้เลย <laughs> เวลามีเรื่องมีอะไรหรือว่ามีใครขอให้ช่วย ก็จะทำแผ่นทองให้ มีพกติดตัวไว้ ไม่ใช่ว่าจะทำขายแล้วค่อยมีนะคือมีใช้เป็นปกติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเป็น แผ่นทองวิทยาศาสตร์ของถูกๆไม่แพง ใช้กินตัวเองไม่แพงหรอก <laughs> แต่จะทำให้ลูกทำขายทำให้ลูกค้ามันต้องทำดีมันถึงใช้ของแพงหน่อยถึงเป็นทองพิเศษทองคัด นะครับ ก็จึงฝากให้ก็เลยเรื่องนี้ก็เป็นการเป็นอธิบายให้ว่า ทำไม วัตถุมงคลใน ส่วนของร้านค้า จะสังเกตว่าไม่มีตัวไหน ที่จะสามารถช่วยในเรื่องของ การงานแล้วก็เรื่องของเงินทองได้เด่นมากเลย เพราะว่า2ตัวนี้ มันต้องเป็นกรรมของคุณเอง พ่อปู่ ที่ สอนมาปู่เสง ท่านจะพูดมีประโยคหนึ่งที่ท่านจะพูดประจำว่า ตักบาตรรับโชค ใครที่ไปดูดวงกับ ท่าน จะได้ยินคำนี้บ่อย ท่านจะพูดเสมอว่าตักบาตรรับโชคนะลูกก็คือ ท่านก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน ถ้าคุณอยากเจริญคุณอยากจะรุ่งเรือง คุณอยากจะมีเงินทอง ให้คุณไปทำบุญเสีย ตรงนั้นจะช่วยได้ เพราะปู่ไม่สามารถช่วยตรงนี้ได้เพราะมันเป็นบาปบุญของเราเอง แต่ถ้าในเรื่องของตัวอื่นๆ พระปู่ช่วยได้ นะครับ ยังไงก็ ฝากเตือนสติ ทุกคนด้วย เดี๋ยวคลิปต่อไป อ๋อลืม สำหรับผู้ฟังต่างๆและผู้ติดตาม ขออย่าเพิ่งใจร้อนนะครับมีหลายคนส่ง inbox ส่งจดหมายมาว่าถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เล่าก่อน เรื่องมันจะไล่ไปตามลำดับนะครับแล้วก็ตามเหตุการณ์ตามเทศกาลขอให้ใจเย็นหน่อย เพราะทุกอย่างวางแผนไว้แล้วว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์และเทศกาลในช่วงต่างๆกันมันจะมีเรื่อง ให้ฟังแล้วก็สอดคล้องไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องบาปบุญเรื่องเทวดา ยาวสักหน่อยเดี๋ยวค่อยกลับไปเรื่องของวิญญาณเรื่องผี เพราะว่าเรื่องเขาก็รอหลายเรื่องเหมือนกันเลยเรื่อง เจอวิญญาณเรื่อง อะไรนะกุมารทองกุมารทองนี่ก็รอมานานเป็นเดือนแล้วกุมารทองก็เบรกเป็นเดือนแล้ว ส่วนตัว กุมารทองนี่ก็มีหลายครั้งมาก คนรอบข้างนี่ เห็นกันประจำ ก็เดี๋ยวคอยฟังกันเดี๋ยวคลิปหน้านี้จะเป็นเรื่องของการแนะนำการบูชาเทพอีกครั้งนะครับเพราะว่าใกล้ถึงเทศกาลคเนศจตุรถี จะแนะนำในเรื่องของการบูชาเทพอย่างง่าย ให้ นำไปใช้กัน ยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดี